สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายไพลินครับ วันนี้คนที่หมดกำลังใจไม่มีกำลังใจ คิดเองทำเองไม่เก่งทำเองเออเองไม่เป็น วันนี้จะมีคำตอบแบบทะลุทะลวงนะครับดรสมชายหัตถลีละหาประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด จะมาชี้ช่องบอกทาง ว่าวิธีคิด คิดอย่างไรถึงประสบความสำเร็จคิดและต้องทำด้วย ทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จวันนี้มีคำตอบแน่นอนครับสวัสดีครับดรสมชายครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คือผู้คนในสังคมเป็นจำนวนมากอะส่วนใหญ่การศึกษาเขาก็ไม่สูงใช่ไหม
ครับ
แต่วิธีคิดวิธีการกระทำเนี่ยจะไม่เป็นระบบไม่เป็นขบวนการเนี่ยอยากให้ดรสมชายหัตถลีละหาเนี่ย ลำดับเรื่อง วิธีคิด วิธีทำให้ดูเป็น step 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 ให้พี่น้องท่านผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ เอ่อถ้าพูดถึงคนเราเนี่ยนะฮะเอ่อเวลาเราคิดนู่นคิดนี่เราก็คิดได้เยอะนะครับ
ครับ
เอ่อคิดอย่างไรที่จะให้เป็นเงินเป็นทองก็พูดอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
นะครับเวลาคนเราคิดเนี่ยนะทุกวันก็คิดคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้คิดฟุ้งคิดคิดซ่านคิดไปเยอะแยะนะครับ
ครับ
แล้วแต่ว่าสิ่งที่ตัวเองคิดคือถ้านึกถึงอะไรได้ก็คิดเรื่องนั้นนะครับ
อืม
สัมผัสอะไรอยู่ในเหตุการณ์อะไรก็จับไปคิดกลางคืนก็ตกคิดก็ฝันไปอีกนะฮะ เพราะเวลาคนเราคิดเนี่ยมันก็จะไปฝันต่อ คือยังคิดไม่จบก็ไปฝันต่อฝันต่อขึ้นมาก็เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะตื่นเช้าก็คิดมากอีกเพราะว่าไม่รู้จะตีฝันเป็นยังไง
ใช่ ครับ
ก็กลายเป็นว่าสิ่งที่คิดนั้นเนี่ยมันไม่ได้จู่ๆเนี่ย มันจะนึกขึ้นมาเองนะครับมันต้องมีเหตุจูงใจ
อืม
มีเหตุปัจจัยที่ทำให้เราต้องคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือจะคิดอะไรสักเรื่องหนึ่ง
ครับ
ถามว่าเราจะคิดอะไรนะครับทุกวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเราได้ตั้งสตินะฮะว่าเราจะคิดอะไร ต้องคิดอย่างนี้ก่อนครับว่าวันนี้ในชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเราได้วิเคราะห์ว่าเราอยากประสบความสำเร็จ เราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เราอยากทำอะไรในชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงในแนวแนวทางที่เราอยากให้เป็นนะครับมันต้องมีเหตุปัจจัย แล้วจึงคิดคิดที่นำไปสู่ความสำเร็จก็คือคิดเรื่องนั้นๆนะครับเหมือนเรารู้ว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องที่เราสนใจเนี่ยเราก็จะคิดเรื่องนั้น เมื่อเราสัมผัสอะไรเราก็จะคิดเรื่องนั้นนะครับเขาเรียกว่าตาดูหูฟังมือจับต้องเนี่ย สุดท้ายเนี่ยสมองก็จะต้องคิดเพราะว่าตาเราอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเวลาเราจะคิดเนี่ยนะครับก็ต้องพยายามดูครับว่าวันนี้เราจะคิดเนี่ยสิ่งที่เราคิดมันเป็นประโยชน์กับเราไหมอันที่หนึ่งคือเป็นประโยชน์ไหม
ครับ
สอง เป็นสิ่งที่เราต้องการไหม นะครับ เป็นความต้องการและมีประโยชน์ นะครับข้อที่สามก็คือมีความเป็นไปได้ไหมความเป็นไปได้ก็คือก็ต้องมาดูองค์ความประกอบของเราว่า สิ่งที่เราได้คิดเนี่ยนะครับ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เราถนัดเป็นความชำนาญและก็เป็นสิ่งที่เรามีอยู่ สมมุติว่าเราเนี่ยนะพยายามคิดว่าอยากจะทำสวน นะฮะสวนยางเขาบอกโอ้ยางราคาดีสมมุตินะ
ครับ
เราก็อยากเป็นเจ้าของสวนคิดคิดให้ตายก็อยากจะเป็นเจ้าของสวนแต่ที่ยังไม่มีเลยเนี่ยจะคิดแล้วมันจะมีประโยชน์ไหมครับ มันก็ยากอยู่นะ
<chuckles> เออ
แต่ถ้าเราจะคิดว่าเออเรามีสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย
ครับ
เออพ่อทิ้งสมบัติไว้แม่ให้ที่ไว้เป็นสวนยาง ต้องคิดครับว่าสวนยางของเราจะทำอย่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็มีรายได้
อืม
เขาเรียกว่าคิดอย่างมีประโยชน์แล้วก็มีระบบด้วย
ก็คือคิดในสิ่งที่มันใกล้ตัวก่อน
สิ่งที่มันเป็นไปได้เขาว่าเป็นไปได้ไงให้นิยามว่าเป็นไปได้เป็นไปได้คือสิ่งที่เราสามารถเอามาต่อยอดได้แล้วมันก็มีอยู่กับเรา
เออ ครับ อืม
แล้วก็เราสามารถไปหยิบมาได้ถึงไม่อยู่กับเราก็เราสามารถเอามาได้คือต้องมีเงินทุน
ครับ
ถ้าบอกอยากจะเป็นสวนเจ้าของสวนยางก็ต้องมีเงินทุนไปซื้อที่
ครับ
แล้วค่อยไปศึกษาว่าจะซื้อตรงไหนซื้อที่ยังไงศึกษาเรื่องยางแล้วค่อยไปซื้อยกตัวอย่างนี้นะครับ
อืม
หรือคิดว่า อยากจะเป็นเจ้าของร้านนะครับแฟชั่นหรือร้านขายเสื้อผ้า
ครับ
อ่า ปรากฏว่าทุนก็ไม่มี ความชำนาญก็ไม่มี
ครับ
ความรู้เรื่องเสื้อผ้าก็ยังไม่เห็นไม่เข้าใจไม่รู้เลยเส้นได้นอนได้ยืนมีกี่เส้นผ้าชนิดลีนินเขาเรียกยังไงผ้าในผ้าแบบไหนเป็นไนลอนเป็นโพลีเอสเตอร์เป็นฝ้ายไอ้อย่างเงี้ยมันต้องเป็นองค์ความรู้ที่พื้นฐานต้องมี
ก็ต้องเรียนรู้ก่อน
อ่าแล้วดีไซน์แบบไหนอย่างนี้เขาเรียกแบบนี้แบบนั้นแบบหลายคนเนี่ยนะฮะโอ้โหเวลานักศึกษาจบใหม่ผมก็ไม่เข้าใจนะ
เออ อืม
มีคนนะฮะเป็นนักศึกษาจบใหม่บอกโอ้เนี่ยจบไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเปิดร้าน
ครับ
ผมถามว่าเรียนอะไรมา
เออตามเพื่อน
นะฮะ
<chuckles> ไปตามเพื่อน
คือทำสิ่งที่ตัวเองชอบคืออยากจะทำแต่มันไม่ใช่
เออ
อ่าเห็นไหมฮะ
ครับ
คือทำเนี่ยในทำได้คนเราเวลาเราคิดเนี่ยเราก็คิดถึงสิ่งที่เราชอบละเอาละเวลาเรียนมาไปเรียนไปเรียนการตลาดได้อยากจะทำอะไรอยากจะเปิดร้านสักร้านหนึ่งร้านอะไรเหรอ
ครับ
อ๋อร้านเสื้อผ้า ก็บอกหนู ไปเรียนเรื่อง ดีไซน์มาหรือยัง
เออ
นะ
ครับ
มีความรู้เรื่องผ้าไหม และมีความรู้เรื่องอการตลาดไหมไปดูทำเลหรือยัง
ฮะ
แหล่งผลิตอยู่ตรงไหน นะแล้วอะไรที่มันมีกระแสและอะไรจะขายดีมันก็ต้องมีองค์ประกอบด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
เวลาที่เราจะคิดอะไรก็แล้วแต่ต้องก่อนจะคิดเนี่ยเพราะสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันจะนำไปสู่การกระทำ
ครับ
หลายคนเนี่ยไม่รู้นะฮะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งคิดเยอะแยะคิดในสิ่งที่มันมีประโยชน์นะแล้วก็อย่าไปคิดในสิ่งที่มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราเองนะครับ
ครับ
บางคนเวลาว่างก็ไม่รู้จะรู้ทำอะไรก็คิดคิดเรื่องพระเอกนางเอกเรื่องนี้ต่อไปละครจะเป็นยังไงผมจะไปคิดทำไม
เอามันเพลินดีก็มันเพลินดี
เห็นไหม มันไม่ได้เกี่ยวกับสามเรื่องที่ผมบอกเลยนะ
เออ
หนึ่ง มันเป็นความต้องการของเราหรือไม่ถ้าจะคิดนะฮะเพราะคนเราเนี่ยสมองเนี่ยคิดมันก็มีพลังงานเหมือนกันมีต้นทุนนะ
ครับ
คือเวลาคุณกินข้าวไปกี่จานก็แล้วแต่เนี่ยเวลาสมองคุณคิดมันใช้พลังงาน
ครับ
ถูกไหมฮะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคิดแล้วเปลืองข้าวสุก
คิดแล้วก็สุข
<laughs> คือคิดแต่ไม่ได้ประโยชน์อ่านะ
ไม่ได้เกิดประโยชน์ เออ
คิดแล้วเนี่ยมันต้องคิดในสิ่งที่หนึ่งเป็นความต้องการของเราสองได้ประโยชน์กับเราสามมีความเป็นไปได้เอาสามหลักก่อนนะครับความเป็นไปได้มียังไงก็คือหนึ่งก็ ต้องคิดว่า ไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ย เรามีความชำนาญมีความรู้มีความเข้าใจ แล้วเมื่อเราเข้าใจแล้ว หรือเราอาจจะสมมติว่าสมมติยังไม่มีเลยต้องคิดยังไงเอาเป็นว่าเอาสิ่งที่ชอบก่อน
ครับ
ตั้งต้นก็คือว่าใจรักเนี่ยรักอยากได้ก็คือสิ่งที่เราอยากได้
อืม
ผมพูดถึงสามข้อนะหลายท่านผู้ชมต้องตามฟังฟังให้ทันนะฮะว่า
เอาลำดับใหม่อ่า
หนึ่ง ทำในสิ่งที่ใจ อยากให้เป็น
อืม
ก็คือทำสิ่งที่เราต้องการ
ครับ
นะครับคิดอะไรก็แล้วแต่คิดในสิ่งที่เราต้องการ
เออ
สองเป็นประโยชน์กับเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เราต้องการนั้นนะเป็นประโยชน์ในเป็นวัตถุประสงค์ที่เราอยากทำแล้วก็มีประโยชน์จริง
ครับ
คือไม่ใช่ว่าเอาอยากจะคิดเรื่องอะไร อ๋อคิดว่ายกตัวอย่างเห็นภาพนะ
เออ
คิดว่าอยากจะทำอู่ซ่อมรถสักโรงหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าไม่มีความรู้เรื่องวิศวกรรมไม่รู้เรื่องเครื่องยนต์เลย
อืม
ใจรักนะแต่ไม่มีความรู้
แบบนี้
มีประโยชน์ไหม
เออ
มีประโยชน์แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่ง คิดว่าอยากจะทำอู่รถ มีความมีความชอบมีความรักมีความใช่นะฮะ แต่ว่าทำยังไงรู้ไหมฮะ คือ อยากจะทำโดยการที่เปิดอู่ แล้วก็ขายขายขายรถด้วยยกตัวอย่างนี้นะฮะ
ครับ
เปิดอู่ขายรถด้วย แล้วก็ จะทำไอ้นู่นไอ้นี่ด้วยนะครับเคยเห็นไหมโฆษณาอันหนึ่งเขาเปิดอู่ขายก๋วยเตี๋ยวข้างๆอย่างนี้นะ
อืม รอบทุกอย่าง
อ่า อ่านะครับแล้วก็มันไม่สอดคล้องกันก็คือว่าบางทีสิ่งที่คิดมันก็ไปได้เริ่มต้นดีแต่ ตรงตรงที่ทำเนี่ยอาจจะไม่สอดคล้องกันก็ไม่ได้ประโยชน์กับเรา
เชิงเชิงปฏิบัติอ่า
ก็ไม่ได้ประโยชน์ก็คือทำแล้วอาจจะขาดทุนหรือว่าเปิดอู่มีความรอบรู้นะมีเงินทุนมีความชำนาญ นะครับแล้วก็ทำเนี่ยกำไรแน่นอนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยอาจจะไม่ชอบยกตัวอย่างนี้นะ
ครับ
คือทำแล้วใจไม่รักอ่ะ
เออ
คือพ่อสั่งให้ทำยกตัวอย่างนี้นะ
อ่าอ่า
พ่อบอกให้ไปเรียนช่างกลมา ไอ้ลูกก็เอาไปเรียนเรียนเสร็จก็ทำพ่อมีเงินทุนให้ทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยมีความชำนาญมีความเป็นไปได้ทำแล้วเกิดประโยชน์ให้ได้มีรายได้
ครับ
แต่ว่าใจไม่รัก
อืม
เห็นไหมมันก็จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ก็ต้องดูด้วยว่าใจรักแล้วมีความพร้อมมีความถนัดมีความเป็นไปได้เพราะมีความถนัดมีความชำนาญสำคัญได้ประโยชน์ไม่ใช่ไปเปิดอู่แต่ไปทำอย่างอื่น ด้วยเพราะว่าไปรักเรื่องอื่นด้วยหรือว่าเปิดอู่แล้วแต่ทำแล้วไม่ได้ประโยชน์เพราะว่าทำแล้วขาดทุนทำแล้วลงทุนเกินตัว
ครับ อ่า ครับ
ทำแล้วอาจจะผิด location ก็ต้องไปศึกษาอีกว่าได้ประโยชน์จริงไหมลงทุนมากไปไหมหรือทำแล้วแข่งขันไม่ได้ก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์นะคำว่าได้ประโยชน์เนี่ยมันต้องดูหลายอย่างนะ
ครับ ครับ
คือได้ทั้งกำไรได้ทั้งผลตอบแทนลงทุนคุ้มค่า
อ่า
ต้องมองตรงนี้ด้วยว่าคำว่าได้ประโยชน์ก็คือรวยแหละ
ครับ
นะครับ
ผมเห็นหลายคนเนี่ยนะชอบชอบทำอะไรตามเห็นคนนู้นทำเอ่อสำเร็จก็ทำตามเขาเรียกว่าแห่ตามกันเอาเข้าจริงๆก็ไม่สำเร็จไอ้ตรงนี้นี่มันจะแก้ยังไงเพราะคนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ
อืม อืม หาสิ่งที่ตัวเองรักชอบถนัดชำนาญก่อนอันดับแรกเลย
อืม
นะครับ สองสิ่งที่เราคิดนั้นเนี่ยเอ่อเป็นสิ่งที่ผู้คนในสังคมต้องการไหมกระแสมาไหมทำแล้วมีความเป็นไปได้ไหมว่ารวยจริงหรือเปล่า
ครับ
นะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับเรามาพิจารณาว่าความระหว่างความชอบกับความใช่เนี่ยอะไรต้องมาก่อน แน่นอนครับว่าความชอบอาจจะเริ่มต้นก่อน แต่จริงๆชอบไม่ชอบเนี่ยต้องพิจารณาหลักของคำว่าใช่
อืม
คือถ้ามันไม่ใช่เนี่ยถึงแม้จะชอบยังไงสุดท้ายก็เลิก สมมติว่าบางคนเนี่ยนะครับอยากจะไปเปิดร้านอาหารบางคนอยากจะเป็นเจ้าของร้านเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตสักที่หนึ่ง
อืม
แต่ความใช่ไม่มีก็คือไม่มีความชำนาญไม่มีความถนัดไม่รู้เรื่อง การจัดส่งสินค้าไม่รู้เรื่องการกำหนดราคาไม่รู้เรื่องคุณภาพสินค้าไม่รู้เทคนิคการขายไม่รู้จักการสร้างฐานลูกค้าไม่รู้คำว่ากลยุทธ์ทางการตลาด
ครับ อืม
สมมุตินะมันไม่ใช่สักอย่างเนี่ยแต่ใจชอบนะ
อืม
เปิดเนี่ยมีพ่อให้เงินมาสิบล้าน
ครับ
คุณกายว่าเจ๊งไหม
ก็ไปไม่รอด
มันก็ไม่รอด
อย่างที่บอกอ่ะอ่า
สุดท้ายไอ้สิ่งที่ชอบแต่มันไม่ใช่ก็กลายเป็นเกลียดไปเพราะทำแล้วเจ๊ง
ครับ ก็สรุปแล้วเราชอบแล้วมันต้องใช่
อ่า อ่าถูก
แล้วต้องมีความรู้ด้วย
ถูก
อื
มันต้องมีองค์ประกอบกันว่าต้องใช่มาก่อน
ม ครับ
หลายคนเนี่ยเวลาแต่งงานกันเนี่ยแรกๆอาจจะไม่ชอบหรอก
ครับ
แต่เพราะว่าเวลาอยู่ด้วยกันมันใช่อ่ะ ใช่ยังไงมีลูกสักห้าหกคนเนี่ยมันใช่เอง
อืม
<laughs> ถูกไหม พอมันใช่ปุ๊บอยู่ด้วยกันปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันก็ชอบตามกันมานะถ้าอยู่กันไม่มีปัญหาก็
ครับ อืม
ก็ชอบกันเองเห็นไหมก็มันก็ในอดีตก็เป็นอย่างนี้หลายครั้งก็เราก็จะเห็นเรื่องอย่างนี้นะครับ
ครับ อ่า
หลายคนเนี่ยนะมาทำธุรกิจกับผมเนี่ยแรกๆบอกไม่ชอบหรอก ขายตรง
มามามาตามเขางั้นแหละใช่ไหมเออ
อ่า โอ้ยไม่ชอบหรอกเวลาผมสังเกตนะเวลาคนมาพูดผมว่าเป็นยังไงมาทำธุรกิจมาเจอ เจ เอ็น ซี เจอเพราะอะไรจอยคอย
ครับ
ดียังไงก็บอกแรกๆมาก็ไม่ชอบหรอก
เออ
แต่ว่าไอ้ที่มันใช่ก็คือพอกินสินค้าใช้สินค้าดีแล้วพอเราแนะนำเพื่อนขยายธุรกิจเอ๊ะมันใช่นี่นะเพราะมันเติบโตได้
ครับ อืม ครับ
สินค้าก็ดีขายง่าย
ก็มีรายได้
ตลาดก็โต
เออ
เป็นไงรู้ไหมครับ
ครับ
พอได้เงินทุกวันทุกวันเป็นไงตอนนี้ชอบไหม
หลงหลงหลงไหล
เออชอบ ตอนนี้ไล่ก็ไม่ไป นะเพราะเมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้สึกมั่นคงในสิ่งที่เราทำแล้ว
ครับ เออ
แล้วมันได้ประโยชน์จริงๆคำว่าได้ประโยชน์คือได้ประโยชน์จริงๆและเป็นประโยชน์ที่จับต้องได้คือมีความมั่นคงเนี่ย
ครับ ครับ
ถึงตอนนั้นความชอบจะมา
อืม
คือมันจะเป็นสิ่งที่ใช่แล้วก็จะตามมาที่ชอบแล้วชอบทีนี้จะรักละ
ครับ
ทีนี้เอาอะไรมาฉุดก็ไม่ไป
ฮะ
<laughs> นะคืออะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ไม่ยอม
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ฉันฉันจะต้องหวงแหนไว้ละ
แต่คนส่วนใหญ่ผมผมเห็นนะไอ้คนที่มาทำเครือข่ายขายตรงนี้ส่วนใหญ่ผมว่าแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ชอบเลย
ครับ ครับ ครับ
แต่พอทำเข้าทำเข้าคราวนี้อาชีพอื่นไม่อยากทำ
อืม
<laughs> เพราะอะไร
คือเพราะว่าอาชีพนี้ต้องบอกว่ามันมีความเป็นไปได้
ครับ
รวยง่าย
เออ
อ่านะฮะ หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะเรารวยยังไง
อืม
ถูกไหมฮะผมมักจะพูดอย่างนี้นะเวลาไปชวนผู้คนเขาบอกธุรกิจขายตรงเนี่ยนะครับมีคนจะพูดว่า เออไปทำเนี่ยระวังนะจะถูกหลอก
ครับ
จริงๆไม่หลอกหรอกนะเราต้องคิดอย่างนี้ครับว่าไอ้คำว่าหลอกเนี่ยบางครั้งการพูดเกินจริงแล้วก็คนนั้นก็สำคัญผิดด้วย
อืม
หรือว่าฟังแล้วคือธรรมดาของนักขายก็จะใช้กลยุทธ์กลเม็ดเด็ดพายที่จะพูดให้หว่านล้อมให้คนฟังเนี่ยรู้สึกว่า
ครับ
คล้อยตาม
เออ
แต่บางทีก็อาจจะพูดไม่หมดหรืออาจจะพูดเกินจริงนั่นก็เป็นปัญหานะครับซึ่ง